นี่ก็คือตอที่ข่อยหวังว่าสิได้มาเก็บเพิ่นนั่นแหละพี่น้องจ่งไว้นั่นละเบิ่ง สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ข่อยยายแอ๋วหัวเถิกกลับมายามขอนเห็ดนางรมที่ข่อยจ่งไว้จ่งดอกน้อยๆเพิ่นไว้จากคลิปที่แล้วละจ้า ข่อยบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใดจ้าจักว่าเพิ่นสิยังให้ข่อยได้เก็บบ่ ถ้าเพิ่นยังนั่นก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเพราะว่าอากาศติดลบเป็นน้ำแข็งหนาวหลายเย็นหลายจ้านี่มาสองสามมื้อแล้วจั่งใดข่อยก็สิพาไปเบิ่งละจ้าพี่น้องไปเบิ่งนำกันจ้า พี่น้องพี่น้องเบิ่งอันนี้นำข่อยจ้า บัดนี้มาฟังเสียงเด้อค่ะเบิ่งแล้วอ่ะ ได้ยินเสียงบ่จ้าพี่น้องข่อยย่างอยู่เทิงใบไม้น้ำแข็งนี่ละจ้าเนี่ยเสียงกรอบเสียงกรุบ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 เป็นตาแซ่บแท้ๆเด้อเดี๋ยวนี้เสียงคือเขาหย่ำมีหยังกรอบๆนี่แม่จ้านี่เบิ่งจ้างามๆค่ะงามพี่น้อง อ่ะเข้าไปเบิ่งขอนเห็ดบัดนี้ มาฮอดแล้วจ้าพี่น้อง มีเหลือยังเหลืออยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ใหญ่เลยค่ะ แล้วเบิ่งน้อยๆแน่ๆอยู่จ้านี่บ่ทันได้ใหญ่ข่อยได้เก็บดอกอันนี้ แต่ว่า กอนี่ข่อยสิเก็บอยู่จ้าแข็งเบิดพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะแข็งกระดือเลย พุ่นน่ะจ้า แม่นเบิดได้ขอนนี่ นี่ก็อีกขอนหนึ่งเด้อจ้าพี่น้องข่อยสิพาหมู่เจ้าเบิ่งสะก้อนเห็ดนำข่อยบ่จ้านั่น หลายหลายจ้าแม่นเบิดเด้อนี่ จีจีเห็ดนางรมน้อยๆแน่ๆนี่จ้านี่ ถ้าเพิ่นรอดนี่ข่อยก็สิได้เที่ยวมาเก็บดุอยู่แล้วเบิ่งพี่น้องพี่น้องแล้วเบิ่งข่อยสะออนหลายอย่าว่าข่อยเด้อค่ะ แล้วเบิ่งแล้วเบิ่งจุนั่นจุ่มนั่น พุ่นน่ะ อันนั้นก็ใหญ่เติบแต่ว่าแฮ่งบ่ทันได้ใหญ่ปานใดข่อยสิเรียกเอาแต่ซุ้มใหญ่ๆล่ะค่ะพาเบิ่งซะก่อนค่ะตอนนี้ข่อยสะออนเห็ด แล้วเบิ่ง อันนี้ห้อยถือกินไปแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ยข่อยก็หวังว่า ขอน เพิ่นสิอยู่สิยังให้ข่อยได้เก็บไปอีกหลายๆปีอยู่เด้อจ้านี่ เป็นหยังจังว่าจั่งซั้นว่าติข่อยเห็นนั่นเพิ่นมาอั่นหมายไว้แล้ว หลายต้นอยู่อยู่ในป่าเนี่ย เพิ่นสิมาตัดต้นไม้อีกแหมจ้าถ้าเพิ่นมาเพิ่นก็สิลากขอนนี่หนีละมั้งนี่ข่อยก็สิเบิดหม้องเก็บละติพี่น้อง <laughs> โอ้ยจักสิเป็นจั่งใดแนวใดบ่แม่นขอนเจ้าของ เป็นไปได้ข่อยพออยากลากขอนไปไว้เรือนข่อยพู้นแล้วเนี่ย <laughs> คือข่อยอุ้มต่อไปนะพี่น้องเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังบ่มีผู้ใดเห็นนะข่อยอุ้มต่อขึ้นรถแล้วมื้อนั้นต่อไอ้ เห็ดอิหยังเกาะเห็ดอีโนกิหรือว่าเห็ดเข็มทองนะคะ นี่ก็คือตอที่ข่อยหวังว่าสิได้มาเก็บเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องจงไว้นั่นละเบิ่งแข็งคือดื้ออยู่ค่ะข่อยจับเบิ่งคำเบิ่งเบิ่งหั่นเพิ่นบ่ทันได้ใหญ่หลายข่อยข่อยบ่อยากเก็บเพิ่นพี่น้องข่อยอยากให้เพิ่นใหญ่สีใหญ่กว่านี้จักหน่อยแม่จ้ะเนี่ยบ่ทันได้ใหญ่หลายแม่แข็งโอ้ยก็มันหนาวเนาะค่ะตายติดลบมาหลายมื้อแล้วเห็ดก็เลยบ่ได้ใหญ่ข่อยคือสิได้ท่าอีกอยู่ดอกจ้ะไอ้พี่น้องเอ้ยข่อยจั่งสิมาเก็บให้เบิ่งเด้อจ้ะข่อยสิท่าข่อยสิใจเย็นๆซะก่อนข่อยอยากให้เพิ่นใหญ่กว่านี้จักหน่อยแหมมาขอซะเถอะจ้ากอนี่น้อยก็สร้างได้มาแล้วก็สิเอาไปพอได้ต้มยำสดจากคำนี่ก็เอาค่ะนี่เพราะว่าได้มาแล้วมันมีเห็ดเก็บมีอยู่แต่ว่าบ่เก็บเพิ่นน้อยอยู่จ้านี่พอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะเอาเท่านี้ซะก่อนใจเย็นๆซะก่อนจ้าข่อยมาพ้อเห็ดเข็มทองหรือว่าเห็ดอีโนกิพี่น้องแล้วเบิ่งเอาได้บ่เนี่ยยังมาเฒ่าแท้มาเฒ่าคือเจ้าของคือผู้เก็บผู้พ้อแท้โอ้ยใส่เบิ่งดูค่ะเอาซะเปียงละพี่น้องข่อยบ่มีเห็ดเก็บคักมื้อเนี่ยนางรมบ่ทันได้ใหญ่แหมเออดึงเอาจั่งซี้ล่ะมีหลายอยู่เด้อพี่น้องบ่ได้เทิงๆก็แม่นเบิดข่อยสิเอาได้บ่เอาเถิงบ่เท่านั้นข่อยสิเรียกเบิ่งเอาอ๋อเอามันโลดละเดี๋ยวข่อยสิเบิ่งอันนี้ดีๆก่อนพี่น้องนี่จ้ะพี่น้องข่อยปาดเอาเบิดกอบังหั่นนะคะเห็ดเข็มทองเฒ่าคือคนเก็บเนี่ยเอาคือเก่าค่ะ <laughs> เบิ่งเห็ดหางไก่งวงขอนนี่ต้นนี้นำข่อยพี่น้องป๊าดยังมางามเพิ่นงามบ่เถอะเนี่ยจ้าระเบิ่งแหน่ค่ะระเบิ่งระเบิ่งโอ้ยงามหลายจนข่อยอดถ่ายลงคลิปบ่ได้แหมงามอีหลีเด้ป๊าดงามบ่โพดเอาว่าข่อยมาพ้อเห็ดเข็มทองเห็ดอีโนกิอีกต้นหนึ่งจ้ะนี่กำลังอ่อนๆอยู่เลยแต่ว่าเพิ่นแข็งแช่แข็งตอนเนี้ยบัดที่นี่ข่อยสิเอาเพิ่นพี่น้องข่อยสิเก็บเอาอยู่เด้นี่จ้ะข่อยสิเอาเฉพาะกอนี่กับกอนี่กอเทิงๆกับน้อยๆแน่ๆนั่นข่อยสิจงไว้บัดข่อยมาเบิ่งเห็ดนางรมอีกพุ่นล่ะจ้ะข่อยจังข่อยสิมายามเพิ่นบัดนี้ข่อยสิตัดก่อนเด้อจ้าข่อยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อตอนตัดเด้อจ้านี่จ้ะพี่น้องข่อยตัดเอาเพิ่นแล้วจ้ะเหลือนั่นก็จังข่อยสิมายามเพิ่นอีกพี่น้องจ้าข่อยมาพ้อเห็ดดำหวานเฒ่าแช่แข็งจ้ะมื้อนี้แล้วเบิ่งแล้วเบิ่งนะคะเนี่ยเห็ดดำหวานเด้อข่อยว่าพี่น้องแม่นแท้ๆเลยสิเบิ่งดูที่วางซั่นจั่งซี้เด้อขอเบิ่งหน่อยเถอะ นั่นพี่น้องเอ้ยแม่นอีหลีเลยพุ่นน่ะจ้ะ ข่อยสิเอาไปบ้านนำก่อนพี่น้องข่อยสิไปปล่อยไว้ในสวนข่อยเดินบ้านข่อยให้เพิ่นได้เกิดปะ ได้สปอร์ไหมจ้ะ นี่ก็ขอนเห็ดนางรมขอนประจำขอนโปรดของข่อยอีกขอนหนึ่งเด้อจ้ะนี่ ขึ้นซ่าซ่าจ้ะปีนี้เด้อเบิ่งนะเบิ่งน้อยๆอยู่น้อยอีหลีเด้อจ้ะเนี่ยเดี๋ยวสิพาเบิ่งอีกจ้ะข่อยเห็นหลายอยู่ นี่จ้ะพี่น้องข่อยเห็นอยู่นี่สองสามกอที่กอสีใหญ่เติบเนี่ยจ้ะนี่ แข็งคักแข็งแน่ ข่อยก็สิได้ถ่าอีกโดนถึงนะพี่น้องซั่วสิได้เก็บเพิ่นนะจ้ะอันนี้นี่กอหนึ่ง นี่ก็กอหนึ่งเนี่ยจ้า อันนี้ก็จุ่มน้อยหนึ่ง แล้วก็เทิงๆพุ่นก็มีอีกเด้อจ้าเนี่ย มีหลายอยู่แต่ว่าข่อยบ่ทายเพราะว่าเพิ่นน้อยอีหลีจ้าพี่น้อง จังใดจังใดข่อยก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่ติดตามที่มักเบิ่งคลิปข่อยอดใจไว้จักหน่อยก่อนเด้อค่ะนี่ข่อยสิพามาเก็บข่อยสิพามาเบิ่งเที่ยวมาเบิ่งเรื่อยๆจ้า พี่น้องจ้านี่จะทงเห็ดยายแอ๋วหัวเถิกมื้อนี้ ตั้งใจว่าสิมาเก็บเห็ดนางรมขอนเก่าก็ได้สองสามดอกพอได้ หอมปากหอมคอล่ะเพราะว่าเพิ่นใหญ่บ่ทันข่อยเพิ่นติดอากาศติดลบอากาศหนาวเย็นอยู่เนี่ยจ้าข่อยก็สิได้ถิ่มไว้จักสี่ห้ามื้อจักเพิ่นสิทันได้ใหญ่โอ้สิใหญ่ทันข่อยบ่ เพราะว่าอากาศก็เย็นหลายนี่จ้ะ จังไดก็จังค่อยมาว่ากันมาเบิ่งกันอีกขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ